ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ miyuki Channel ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Lovely Infinity รักไม่มีที่สิ้นสุด อืม ซึ่งเราก็ไปบอกกับพี่คนหนึ่งไว้ว่า ถ้ามันมีเกมจีบคุโรโกะหรือคิเสะ เราจะยอมมา cast เกมกันต่อ นะคะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจริงจะมีจริงๆหรอกค่ะ แต่มันก็มีแหละค่ะ อืมนะ เราก็ลองมาเล่นดูนิดนึง มันก็เป็น มันไม่ได้แค่ให้จีบแค่ คนใดคนหนึ่ง แต่มันแต่มันมีให้เลือกจีบสองคน คือเราประมาทหินแรง จากเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ควรลบหลู่คุโรโกะเทสึยะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มิกุจัง ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านนะคะ บอกไว้ก่อนว่าในเกมนี้กรุณาดูหัวใจด้านซ้ายมือด้วยนะคะ ทางเกมจะบอกเองว่าช่วงไหนต้องทำอะไรบ้างนะคะ ขอให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าค่ะ อืม เฮ้อ ทำยังไงดีวันนี้เป็นการมาเรียนครั้ง ใหม่ครั้งแรก ของฉันกังวลเรื่องเพื่อนจังเลย จากนั้นคุณก็เดินขึ้นตึกเพื่อไปเข้าห้อง หลังจากนั้น ตื่นเต้นจังเลย ทำไงดี มันก็เดินเข้าไปในห้องเลยอ่ะ อ้าว miyuki มาแล้วเหรอ ฉันกำลังโทรหาเธออยู่พอดี อ๋อ โทษทีนะ นานามิจัง พอดีรถมันติดน่ะ นานามิเท่ากับมิกุ มิกุเท่ากับนานามิ โอเค เคลียร์ จากนั้นคุณก็เดิน จากนั้นคุณกับนานามิก็เดินเข้าห้องเรียนจืด อ้าว นานามิเพื่อนเธอมาแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะ เพื่อนสนิทฉันเองชื่อ miyuki
ใจเย็นเดี๋ยวคุยกัน
ยินดีที่รู้จักจ้ะ ยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะจ๊ะ คุณบ่าย คาบบ่าย ได้เริ่มขึ้น คุณไป คุณได้ไปเรียนบาสนักเรียนหญิงและนักเรียนชายต่างแยกย้ายไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อืม ดึงดึงดึง นักเรียนทุกคนเข้าแถวแยกหญิงชายในวันนี้อาจารย์จะปล่อยให้พวกเธอซ้อมกันตามสบายแต่ว่าตอนนี้ชมรมบาสกำลังขาดผู้จัดการต้องการผู้จัดการบาสทีมหญิงสักหนึ่งคนมีใครจะอาสาไหม ไม่อาสาค่ะ พวกเราขอเสนอชื่อ miyuki เป็นผู้จัดการทีมค่ะ บะ ไม่ไม่ไม่ค่ะ มันเสียเวลาเล่นเกมดูบอล เล่นแคชเกมหลายๆอย่างเยอะแยะหมด โอเค ตอนเย็นมาพบพบคุณที่นี่ด้วย What the ไม่อยากเป็นนะคะ เป็นสิ ไม่เป็น ทำงานเยอะแยะ เป็น เป็นก็เป็น เพื่อให้เจอคุโรโกะ เฮ้ย ฉันยังไม่อยากเป็นเลย ทำยังไงดี การบ้านต้องทำงานบ้านก็ตั้ง <laughs> ก็ตั้งเยอะ แถมฉันยังมีน้องที่ต้องเลี้ยงอยู่ด้วยนะ ก็ได้ เป็นก็ได้ เพื่อนเสนอมาทั้งทีนี่ ตกลงเธอเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ยินดีด้วย หนูไม่ยินดีค่ะ คือ คือหนูไม่ยินดีนะคะ ค่ะ คุณครู เลิกเรียน จากนั้นคุณแยกกับนานามิแล้วเดินเข้าไปชมรมบาสคนเดียว จากนั้นคุโรโกะก็พากซิงเราไป เอ้ยไม่ใช่ละ ทุย มาแล้วเหรอ miyuki ตอนนี้นักบาสกำลังจะมา เดี๋ยวเธอ ให้เขาแนะนำตัวก่อนอื่นเธอต้องรู้ก่อนว่าจะต้องทำไงบ้าง ก่อน <sighs> มึนๆค่ะ โทษค่ะ เมื่อเป็นผู้จัดการทีมลาลาลาก็กดกดกด รับทราบค่ะครู อ้าว เข้ามาพอดีเลย พวกเรามาแล้วครับ อืม มาก็ดีแล้ว วันนี้ผู้จัดการทีมคนใหม่เชิญพวกเธอแนะนำตัวสิ โอ้ เออ ลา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  ก็ช่างเถอะเนอะ จบคลิปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ไม่ต้องห่วงเล่นต่อแน่นอน เราเจอกันเมื่อชาติต้องการ